พ้นพี่น้องเอ้ย มัดแล้วแหละ ยังข้างหนึ่งมา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ปะ เอื้อยสิพาไปเล่นน้ำปะ ปะ
แล้วใส่นั่น
จับมือก่อน
ไอ้เศร้า
กินบ่ กินบ่ กินบ่
เจ้าไปถ่ายคลิป
คนเขานี่พ้นมาแล้วนี่ เม็ดใหญ่เลยเด้อนี่ ฝนก็ปอกแปกปอกแปกมา
ปืนไผ
น้อยๆ นี่อยู่ฮ่มนี่บ่ออกไปนะ ฝนตกนะ
อุ้ย สะดุด มาเบิ่งดู เจ็บบ่ เจ็บบ่ เด้
ยัง ยังลอย
นั่งมาปืนหักนะเนี่ย เจ็บแล้วว่ะ
ใครแต่หลายคนเนาะ สี่ห้าคน เอาโทรศัพท์มินทีมรอดซะ โอ้ เม็ดใหญ่มาแล้ว มาพี่ลงมา อามินเฮ็ดหยัง อามินเฮ็ดหยัง อามินเฮ็ดแต่หำ หน้าหกไฮ่ บ่เบิดดอก เต็มรถละ ยังอีกทางหน้า สองสามหล่องพู้นจัก ดอกไม้อีหยังคืองามแท้มื้อนี้นะครับ <laughs> หกไฮ่เนาะ สั่งนี่เนาะ อ่ะ หัวเองกันดีเด้อ
มาเฮ็ดข่อยก่อน
ไอ้เทน ไอ้เทน
นี่จะมาเฮ็ดข่อย
เฮ็ดหยัง
อุ้ยลั่น
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ไฮ่ น้องล้มนะลูก อย่าปลดหมวกออกนะ ฝนตกนะ ใส่หมวกลูก
เบิดต้นเขา
บ่เบิดดอก
ขี่รถไถไปทางใด สามารถทางใด
อ้าว มันบ่แม่นตีนเหล็กมันเลยมันคา อ้าวตกอีกแล้ว เหี่ยเบิด เข้าไปเข้าอีร้อยอีร้อย นี่พากันน้องนั่งเล่นนี่ลูก
คือผู้ใช้ส่งมาเลย ไอ้โตมาโตมาโตมา
อย่าเข้าไปได้แตนนะเขาเห็นทางแตนนะ
เป็น
ออก
เก็บมาแม่
ไปน้อย ของเราให้ได้ค่ะ ไพ่มีไปนะ ออกไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยฝนตก มากับลูกชาย เอาลูกชาย ใส่อีร้อยใส่น้องนะ เอาเมื่อบ้านมันแก่เมื่อบ้าน บ่ได้ปั่นอยู่นะสิปั่นอยู่บ้านรอบนี้ ประมาณ3รถเนาะ ประมาณ3รถเบิดอยู่ดอก แล้วก็ใส่เต็มแม็กอีก
ไปเก็บอะไรนะเด่น ไปเลย
หำหำ
บอล บอล
มานั่งอยู่ซะนะ เออเมื่อแล้วนี่ ใช่ร้อย ใช่ปีนนะ นี่เบิ่งสิเอาตาโลซะเพิ่นดื้อ
มาเบอร์นะบอล
เบิ่งได้บ่สิ้นตุ้ม ใช่อันนั้นน้องเลย
ไม่ใช่หู
ไอ้ที่มาบ่
ปืนนะ
ป้าเต็มแม็กเลย
ได้จริง ปืนนะ ร้อนปืนเด้
เอาเบิดเลยบ่
ปืนเหรอพี่
นบนะลูก มื้อเช้านี่ก็ ลงเม็ดมื้อนี้ก็หยิบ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 ใหม่ 9โมง12นาทีเนาะตอน จักสิไปลงคลิปแล้วตอนใดเด้อ ป้าเด้อ เอาเบิดแล้วบ่ป้า ป้า <laughs> ขนาดรถไถเฮือนใหญ่เด้นี่ ห้องหน้าหกไห้พุ่นเนาะ ข่าวบัดข่าวขาวมันหลาย เอาเบิดเลย ฝากเบิ่งฝากส่งฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง
เอาปืน
ขี้พุ่นนะนะ
เอาไป
ไปใส่ สิเอาเขาเมื่อบ้านพุ่นได้บัดนี้ทางกา ทางบ่ดีปานใด
เล่าอยู่หม่องใด
ข้างเฮือนป้าดิ
แล้ว มา ป่า มันสิบ่ฮักบ่กลัวนี่น้อยหักนะ
นะฮะครัวมันหนา
แม่บ่ งูได้บ่ อะไรวะ ยังมา
อุ้ยเจ้า
จะเช้า
เต็มแม็กเลยนะเราเห็ดลุง เป็นตาญาตินั่น
มันตก
<laughs> อย่ามันขำ
ลายเดียวเลย
แสดงว่าได้อีกรถหนึ่งสันต้นนะเนาะ
ย่างทางอีกรถนึง
ขอประมาณ 3 รถ
บ่พอรถดอกซุ่มนะ
ห้องนึกว่า ห้องว่าเสียเมื่อบ้านป้าคือใส่ลายกระดกกระดกแท้
มันคนเด้อ ถ้าเราสองรถเนาะ
สองรถไปแล้ว เอาเมื่อจังได้บัดนี้
เชียวลงนี่ เกียร์เมื่อประมาณแล้วเข้าบ้านเลยเนาะ เข้าทั้งนี้บ่จัก เข้าทั้งให้นา
เอาคนนี้เฮ้ย
โอ้ยขาลายมันเลยลูก ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ ข่อยหู้ลิง
ตาลิงคาได้หมดเลย ได้แล้ว
นอนแล้วเบิ่งตา
บ่ได้ซื้อน้ำมาให้คนกิน
อันน่ะมันก็เย็นๆอยากกินนะ เอาไปปีนเลย
เนี่ย
ปีนหนึ่ง ของร้านจำเนี่ย
ปีนกับมือถือเลย
บ่เสือกมัดเนาะ พ้นก็ลงเม็ดได้เลยนะ
เออ
ปอกแปกปอกแปกคอยว่าแล้วพ้นสิมาจะเพิ่นเป็นยังไง
คนไร อย่าลงไปดิ
ไปทางนั้นลูกเมื่อทางเก่าพี่
ผู้ไปนะผู้ไปกับเลยผู้ไป เฮ็ดบ่ได้อันนี้มันฮอด พ่อสิไปมัด
ไปมาดพี่จะมา ก็เห็นป้าเอา ตอกเมียนะ
นี่แหละขามไปมัดมานี่แล้วขามไปครับ
ใช่
นี่
ไปได้บ่
ไป
ไปน้ำ
ไปลูกไป
เดี๋ยวเฮ้ยเบิ่งก่อน
เออเพิ่งเนาะ
อัดน้ำ พอเปียกเล็ดหน่อยก็ยังไข่เลยเนาะ
นี่แล้วก็ปลูกอีก
อันนี้นะ
เออเขา
คือว่าใส่เป็นทะเลปีขาวๆ
สิใส่ร้ายแบบ มันเขาอันนั้นมันลุก มันได้คนละให้
แพ้ก็ว่ารูปเนาะ
กันบ่คุ้มบ่ได้เด้เนาะ เพื่อสิห่อบ้า อย่ามัน
ป้าน่ะขอยก็ย่านมันโง่พอแห้งนะ
ใส่ร้ายเด้อนี่
ตีนมาตีนย่างอีก
เดี๋ยวเจอคนใส่นะเต็มอึดเลย
เขาจะเอาหาคูดด้วย
เออเขาอัน เท
มันเขาหู้หรือเปล่า
อยู่ที่ต่อแล้ว
เอาปะเอาคนขึ้นปะ
ไปน้ำฝนมันตกแห้ง
แห้งก็แห้งแล้วนี่
เด้อเทน
เพน ไปละพี่น้องผักก็ไหลก็แซ่บผักเบิ่งผักส้มนี่เด้อผักเป็นกำลังใจ
ไอ้เทน
ปืนเนี่ย
บ่ให้ดี
พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ใช้ตอกนะครับบ่
เชื่อนะ